แม่ ผมกำลังหัดบักตังแลนลู่วิ่ง เอาเนี่ยอาหารรอ หัด หัดให้วิ่งลู่วิ่งวันแรกนะครับ ไอ้ข้าวตังมันเริ่มเป็นแล้วโว้ย เออ เดี๋ยวเตรียมไหม ก่อน ตังไอ้ตัง หนูแห้งหลายหนูต้องวิ่งให้ได้ เข้าใจปะ อะไรนะ ปึ๊บ เพิ่มความเร็วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สองแล้วนะครับ ตังตัง ตัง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 อ้า เอาสัก หนึ่งจุดสี่นะครับ ตังหนูต้องวิ่งให้ได้นะ ตัง ไปที่ละนิดละหน่อยวะแม่ อ่ะหนึ่งจุดสองก็ได้ ฮึบ ฮึบ ทำไมไม่วิ่งล่ะลูก เอ๊บ ฮึบ ไม่วิ่งแล้ววะ หนู หนูไปยัง ทำไมไม่วิ่งครับ อ่าไอ้สกปรกไปเล่นน้ำมาเมื่อเช้าสกปรกเลย ไอ้ดื้อ นิดอีกนิดอีกนิด ตัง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  ไปให้รางวัล ให้รางวัล ได้ยัง แบ่งให้ตะกร้อเล่นบ่ได้เตียวนี้ตัง แย่งหลุมกันแล้วล่าสุด
หนู ปกป้องหลุมบ่ นี่นะครับนี่คือการหวงอาณาเขตนะครับผม ตัง ข้อพับไปแล้ว อ๋อแต่ก็ขออยู่ในหลุมน้ำ อ่ะอ่ะโคตรปั๊มอ่ะ อ่ะ เอ้ยเอ้ยอะไรวะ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  เขาตะกร้อคอเขาหลุมด้วยเนี่ย นี่ นี่เห็นไหมเขาหลุมแล้ว <laughs> เอ๊ะ ตั้งตั้ง เบิ่งขนเพิ่น อืม
เหนื่อยหรือยังจ๊ะ
เปื้อนเบิด ล้างโตอีก
เอ้ย หนูยักเดือนละดัง สองเดือนละยัง สองเดือนเต็มยัง ขาเนี่ยเบิ้งขาเบิ้งตีนเบิ้งนี่ มืดดำคือมือ
ไผอยู่ในอาณาเขตไผวะ แต่ก่อนอยู่ในอาณาเขตไผวะ อยู่ในอาณาเขตไผวะ เฮ้ยหลุมเดี๋ยวมันมวนได้เลย นี่
ไอ้ตูดหนูคือเซ็กซี่เหรอวะจืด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 
นี่ตะกร้อมันขึ้นโตให้วะ
ไปพอแล้ว
เล่นพอแล้ว เล่นพอแล้ว เล่นพอแล้ว
ย่ายแสงกลับมาย่ายแสงดาเด้อ สิคุดแล้วมันเป็นหลุมใหญ่เลยบ่เดี๋ยวดิ อ้า พอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับ
เอา สรุปจะเล่นตะกร้อหรือจะเล่นอิหยัง ไอเด็ก อ้วน เปื้อนโอ้ย ไปแล้ว อันนี้ดูตัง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  เอาตังมานี่แล้ว เร็ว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  เออบ่ฟังความ เล่นหลุมรออีก มันหลุมแห่งความสุขหรือว่าหลุมอย่างนี้ ฮะมันหลุมแห่งความสุขหรือมันหลุมหยัง อ๋ออ๋ออ๋อห่วงผมห่วงผม ขอขุดนะขอขุดนะ ขอขุดนะครับขุดซอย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 ได้ปะ อ้าว ขุดขุดน้ำเนี้ยขุดน้ำเนี้ยนี่ ขุดน้ำกันเร็วๆ ไอ้ตังเอ้ย